ไหนทำไร ดูสิ ป้าทำไร ป้ามาเอารั้วไม้ใช่ไหม ดีนะเราซื้อมาเผื่อ
ใช่
แล้วก็มันเหลือใช่ไหม เราเอามากันหนูใช่ไหม ตอนนั้นหนูยังตัวเล็กๆอยู่เลย เนี่ยเราเอาพวก โครงเหล็กต่างๆ
ตอนเด็กมุดออกได้
ตอนเด็กตัวเล็กอะเนาะ ก็มุดออกได้เนาะ ตอนนี้ตัวโตละ เฮ้ย ไม่จริงๆแล้วเราเอามากัน พวกหนุ่มๆใช่ไหมลูก ใช่ไหม ที่ชอบลอดรั้วเข้ามาใช่ไหม เวลาหนูเป็นฮีทอ่ะ มีหนุ่มๆมาหาถึงบ้านเลย
สรุปไม่ได้กันมันออกไปใช่ไหม
<laughs> กันหนุ่มๆ แล้ววันนี้เราจะได้ใช้ประโยชน์ละ ไหน ไหนมาดูซิ อันนี้ฝีมือใคร ไหน ผลงานใครคะ มาฟิน เนี่ยผลงานใคร ดูซิ
ใครทำพัง
ใครทำ
หือ
วันนั้นมัฟฟินไล่แมวตอนกลางคืน
มีแมวจรมาในบ้าน
ใช่ มีแมวจรมาในบ้านนะคะ น้องก็วิ่ง กระโดดยังไม่คิดชีวิตเลย พังเลย ต้องระวังตะปูนะป๊า
ไม่เอาไม่ดม
เป็นตะปูลูก เดี๋ยวให้ป๊าไปเก็บหน้าบ้านก่อน เอาไปวางไว้หน้าบ้านก่อน ไม่ต้องดูผลงานเลย ฮะ วิ่งไล่แมวเหรอ กระโดดไม่พ้นน่ะดิ กระโดดไม่พ้น ไม่เข้าไปนะลูก มาเลย เดี๋ยวให้ป๊าซ่อมก่อน พี่ฟ่อนอ่ะ ดูเฉยๆเลยวันนั้นอ่ะ น้องกระโดดไปอ่ะ พี่ฟ่อนทำหน้ามึนงงเลย เกิดอะไรขึ้น ประตูรั้วหัก อันนี้เราตอกตะปูแล้ว
ตอนซื้อมาเขายิง อะไรนะ
เขาใช้อะไรนะ ใช้เครื่องยิงตะปูใช่ไหม เหมือนแม็กปะ
แต่มัน
แม็กยิงตะปู
ไม่แน่นหนา
เอามานี่ลูก เอาไปไหน เร็วๆ ดินนุ่มอยู่ไหม ฝนตก
ง่ายอยู่
วันนั้นนี่ลำบากมากเลยเนาะ ต้องเจาะอะ ต้องใช้เครื่องเจาะ ตอนนี้คือฝนตกดินนุ่มมาก
ต้องใช้นี่นะ ค้อนยาง
ใช่ ต้องใช้ค้อนยาง
เพราะว่าถ้าใช้ค้อนเหล็กทุบนี่ไม้แตกเลย
นี่นะคะวิธีการทำรั้วไม้ของเรา
ตอกลงดินแค่นั้นแหละ
ใช้ค้อนยาง ไหน อันนี้ก็พังแต่ว่า
นี่เราทำเอง
เธอทำเหรอ
ใช่
แล้วอันนี้ใครทำ
ไม่แน่ใจอ่ะ
มัฟฟินทั้งนั้นแหละ อ๋อไอที่พังคืออันที่เราไม่ได้ตอกตะปูใหม่เห็นไหม
ใช่ จริงๆฝั่งนี้ทั้งแถบเลย
พังง่าย แล้วก็อันนี้ของที่เอามาใหม่เราตอกตะปูก่อน เดี๋ยวเราก็ไปซ่อม เข้าไม่ได้แล้วจ้ามัฟฟินมัฟฟินชอบเข้าสวนผัก ไปดูสิ อันนี้ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เอาไปติดไว้ที่เดิมนะ เพราะว่าจะได้กันพวกหนุ่มๆมาจีบสาวๆใช่ไหม นั่นไงนั่นไง เห็นแมวเป็นไม่ได้น่ะฮะ ไปนู่นละ ไม่เอาลูกเสียงดังมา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 
มามา พี่ปั้นมาพี่มา มาเลย ไม่กวน
<laughs> ก็ดีค่ะ มามามา มาเนี่ยเร็วเร็วเร็ว เร็วไหนใครทำพังมาช่วยป้าเรา แต่ป้าจะตอกตะปู
มานี่โอเคไหม
วันก่อนเราตอกยังไงนะป้า เราอันพื้นกระเบื้องจะแตกนะถ้าเราตอกพื้นกระเบื้องอ่ะ เราต้องตอก ไอ้นี่ก่อน กิจกรรมครอบครัวมีทุกวันเลย มีโดยไม่ได้นัดหมาย ใครสร้างงาน ใคร ไปช่วยป้าเลย <laughs> ไม่ช่วยเหรอ
พี่ฟันไม่ได้ทำพัง
ป้าดุไม่เอาหรอก ใช่ไหม ปล่อยให้ป้าเหนื่อยคนเดียวเลยไหน ตัวการอยู่นี่มาฟินมาฟิน มาฟิน <laughs> เจฟฟัน <laughs> ตอนเย็นคนเลิกงานรถผ่านไปผ่านมาเยอะ เนี่ย ไหน ฟัน บางทีเขาเบื่อก็เล่นบอลเอง ไม่มีใครเล่นด้วยเหรอ กินอะไรหรอกินหญ้า เคี้ยวเงียบเงียบเงียบ กินหญ้าแล้วเป็นวัวละ